ภายใต้การนำของนายหลินฉีชางประธานสหกรณ์ประมงแห่งชาติไต้หวันพร้อมด้วยผู้นำสหกรณ์ประมงเขตต่างๆรวมกว่า ยี่สิบ เขตรวมตัวกันที่กองเรือลาดตระเวนเขตพร้อมเปล่งคำขวัญให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองชาวประมงไต้หวันซึ่งมีบางคนกล่าวด้วยน้ำเสียงน้ำตาคลอบอกว่าพี่น้องหน่วยเรือลาดตระเวนเหน็ดเหนื่อยกับการปฏิบัติหน้าที่แต่กลับถูกเข้าใจผิดและหวังว่าเหตุการณ์ที่จินเหมินเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์จะจบลงโดยเร็วเพื่อให้พี่น้องหน่วยลาดตระเวนพิทักษ์น่านน้ำปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจครับนายลินชีชางบอกว่าหน่วยลาดตระเวนพิทักษ์น่านน้ำมีภารกิจมากมายหลายอย่างไม่เพียงแต่ต้องปกป้องน่านน้ำเท่านั้นหากยังต้องปกป้องทรัพยากรในมหาสมุทรด้วยปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามการกระทำที่ผิดกฎหมายในทะเลรวมทั้งปกป้องสิทธิประโยชน์และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวประมงขณะทำประมงในทะเลด้วยนะครับชาวประมงรู้สึกได้ว่าเรือประมงอยู่ที่ไหนนั้นเรือลาดตระเวนพิทักษ์น่านน้ำของไต้หวันก็จะอยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นน่านน้ำไต้หวันญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์หรือว่าช่องแคบไต้หวันกระทั่งในแปซิฟิกหรือมหาสมุทรอินเดียเมื่อชาวประมงต้องการความช่วยเหลือก็จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ปฏิบัติภารกิจทุกอย่างส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในคราวนี้นั้นชาวประมงไต้หวันสนับสนุนเจ้าหน้าที่ของไต้หวันจนถึงที่สุดครับ ครับนายหลินนั้นบอกครับบอกว่าที่มาวันนี้นั้นก็เพื่อที่จะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และหวังว่าในอนาคตนั้นจะปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจึงจะสามารถปกป้องทรัพยากรในทะเลของเราได้ปกป้องสิทธิประโยชน์ของชาวประมงเราได้อย่างแท้จริงพวกเรารู้สึกได้จริงๆว่าไม่ว่าจะห่างไกลเพียงใดหรือภารกิจยากลำบากแค่ไหนเราชาวประมงไต้หวันสนับสนุนพี่น้องหน่วยลาดตระเวนจนถึงที่สุด นายเลี่ยวเต๋อเฉิงผู้บัญชาการกองเรือลาดตระเวนเขตนะครับก็กล่าวด้วยความตื้นตันใจครับว่าพวกเรานั้นปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับในอดีตนะครับยืนหยัดในอุดมการณ์ของพวกเราดูแลทุกท่านต่อไปขอให้ไว้วางใจได้เราจะไม่มีวันถอยเพียงเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับกฤษณัย สายประภาสรายงาน